อ่ะเมื่อวานนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับ ที่มีลานนมนะครับ ที่สามย่านมิตรทาวน์แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ไมโลทำเป็นไมโล tower นะครับ ก็คือเป็น tower สูงๆเหมือนกับ tower เบียร์แต่ว่าไม่ใช่เบียร์เป็นไมโลเป็นครั้งแรกเลยนะครับ แล้วก็ขายกัน tower หนึ่งก็ สาม ลิตร แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปกันน้อยอย่างไปแค่ประมาณ หนึ่งถึงห้า คนเนี่ย มันก็จะมีแบบเล็กลงมาก็คือประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตร ราคาก็ไม่ได้แพง เก้าสิบเก้า บาท ทีนี้ใครที่ยังไม่ได้ชมคลิปที่ผมพาไป กินไมโล tower นะครับ ที่สามย่านมิตรทาวน์ก็คือในลานนม แล้วก็มีไมโล tower ที่ว่านี่นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถจะคลิกลิงก์เข้าไปดูก็แล้วกันนะครับ ผมทำลิงก์เอาไว้ด้านนี้ไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ชมเมื่อวานนี้ก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปชมได้ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วด้วยนะครับ ก็คืองานเขาจัดมาตั้งแต่คืน Christmas Eve นะครับ ผมก็ เห็นผู้คนรีวิวอยู่ใน ทั้งในแฟนเพจทั้งอยู่ใน YouTube อะไรต่างๆ ก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ใน Facebook ใน ไอ จี นะครับ ก็คือเขาก็บอกว่าถ้าใครที่ Hashtag ก็จะได้เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นกระบอกน้ำ ก็คือเป็นกระบอกเชค ที่เป็นรูปนมโรงเรียน หรือว่าเป็นสูตร เขาเรียกว่าสูตรรถโรงเรียน ก็คือตั้งแต่สมัยเด็กๆอะนะ โรงเรียนก็จะมี รถไมโลเหมือนกับไปแจก โอ้ยเด็กๆจะชอบมากเลย เพราะว่าไอ้ไมโลที่เขาแจกในรถในโรงเรียนเนี่ย รสชาติมันจะอร่อยกว่าที่เราชงชงเองที่บ้าน พอจะไปชงเองที่บ้านรสยังไงมันก็ไม่เหมือนนะ อ่าเมื่อวานนี้เขาก็มาจัดบูธเป็นวันสุดท้ายสำหรับ เอ่อเขาเรียกว่าลานนม แล้วก็มีไมโล tower ที่ว่านี่แหละนะครับ แล้วก็ผมก็เอ่อโพสต์ใส่ Facebook แล้วก็ ติดแฮชแท็กว่า Milo Tower เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ไอ้เจ้ารถที่ว่านี่นะครับ มันก็เป็นกระบอก shake วันนี้เดี๋ยวเราจะไม่ได้มาดูเรื่องของกระบอก shake อันนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่า คือพอหลังจากที่ได้ไอ้เจ้ากระบอก shake อันนี้มาเรียบร้อยแล้วเนี่ย อ่าเดี๋ยวแกะให้คุณผู้ชมดูเลยก็แล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นกระบอก shake ของไมโล ก็จะเป็นรูปของเอ่อรถโรงเรียนเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นรูปรถโรงเรียนเลยนะครับ ข้างบนก็จะมีอ่าอันนี้จะเป็นรถแบบรถแวนเห็นไหมฮะอ่านี้เป็นรถแวนรถโรงเรียน ซึ่งจริงๆเขาก็จะมีรถโรงเรียนแบบนี้สองสี สีหนึ่งก็จะเป็นสีแบบสีพื้นเพียวๆเลย ทั้งทั้งกล่องทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเป็นสีพื้น กับอีกอันนึงจะเป็นสีขาว ผมเห็นว่าตัวที่เป็นสีขาวอันนี้เนี่ยมัน สวยกว่าอันที่เป็นสีพื้นเขียวๆทั้งอันเลยนะ ทีนี้ ในตัวของกระบอก shake อันนี้ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นกระบอก shake นะฮะ มันก็จะมีอันนี้มาให้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ วิธีชงไมโล สูตรรถโรงเรียนนะครับ อ่า อันนี้เขาก็จะบอกบอกมานะฮะ บอกว่าวิธีชงไมโลสูตรรถโรงเรียนนะ ซึ่งผมไปดูไอ้เจ้ากระบอกสำหรับใส่ไมโล มันก็จะมีวิธีชงกัน โอ้เยอะแยะหลายวิธีกันเลยนะ บางวิธีก็บอกว่าใส่น้ำร้อน เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร เอ่อ บางอันก็บอกว่าใส่น้ำร้อน หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะครับ แต่ว่าสูตรนี้เนี่ยเขาจะบอกว่า เอ่อ น้ำเปล่านะครับ ใช้น้ำเปล่าที่อุณหภูมิห้องนะ คือไม่ต้อง ไม่ต้องใช้แบบว่าเป็นน้ำร้อนน่ะ แต่ว่าใช้เป็นน้ำอุณหภูมิห้อง ก็สูตรนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็ใส่ ไมโล three in one ลงไปสองซองนะในสูตรนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้ใส่ไมโล three in one แบบนี้นะครับ ใส่ลงไปเลยสองซอง แล้วก็จากนั้นเขาก็บอกว่าให้เขย่าให้เข้ากันนะครับ ให้เขย่าให้เข้ากัน แล้วก็ หลังจากนั้นก็เติมน้ำแข็งยูนิคลงไป ห้าก้อนนะครับ ตอนนี้ผมก็เตรียมน้ำแข็งยูนิคไว้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ shake shake จนกระทั่งมันเย็น แล้วก็เทออกมาดื่ม ก็จะได้สำหรับเสิร์ฟสองที่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะไปดูวิธีการชงไมโลสูตรรถโรงเรียนกันนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปชงอะไรกันเรียบร้อยเนี่ย ผมจะขอ เอากระบอกอันนี้ไปล้างก่อน คือบางคนผมเห็นบางคนเขาก็คือในงานเนี่ยเขาบางคนก็แกะแล้วก็เอาแก้วเอาถ้วยตรงนี้เนี่ยใส่ไมโลแล้วก็กินกันเลยใช่ไหมแต่ทีนี้ จริงๆมันก็น่าจะ น่าจะได้อยู่นะ แต่ว่าทีนี้มันก็จะมีกลิ่นมีกลิ่นอะไรที่เป็นกลิ่นพลาสติกอะไรอย่างเงี้ย ผมเอาแบบชัวร์ๆเดี๋ยวผมล้างให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับมาเดี๋ยวเราจะมาชงไมโลสูตรรถโรงเรียนกินกันนะครับสำหรับวันนี้ฮะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์เกษมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างที่ได้เกริ่นไปตอนแรกนะครับ ว่าวันนี้เราจะ มาชงไมโลที่เป็นสูตรรถโรงเรียนนะครับ ซึ่งเราก็ได้ไอ้เจ้ากระบอกเชคนะครับ จากไมโลอันนี้มาจากงานลานนมที่สามย่านมิตรทาวน์ก็คืองานเขาจบไปตั้งแต่เมื่อ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็คือเมื่อคืนนี้เขาก็จบกันไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ช่วงหลังจากที่เกริ่นเมื่อสักครู่เรียบร้อยแล้ว ผมก็เอาไอ้กระบอกอันนี้เนี่ยไป ล้างน้ำ ตอนนี้ก็ล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือไอ้บรรดา เอ่อ อะไรล่ะครับ คือขี้ฝุ่นอะไรต่างๆ ที่มันติดมาจากโรงงานผลิตอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมก็ล้างมันออกไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นสองส่วน ทีนี้ในตัว กระบอกเชคอันนี้ที่เขาให้มาด้วยเนี่ยเขาก็จะมีอย่างที่ได้เกริ่นไปตอนแรกนะครับเขาก็จะบอกว่ามันเป็นวิธีชงไมโลสูตรรถโรงเรียนนะครับ ก็อย่างที่ได้เกริ่นไปว่าไม่มีอะไรมาก ก็มีไมโลที่เป็นไมโล ทรี in วัน สองซอง แล้วก็มีน้ำนะครับ ก็คือน้ำเนี่ยขวดหนึ่งมันประมาณ สามร้อยมิลลิลิตร เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยผมก็เทน้ำออกไปครึ่งหนึ่งนะครับ กินน้ำไปครึ่งหนึ่งเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งก็คือเอาตรงนี้เนี่ย ครึ่งหนึ่งของมันก็คือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ดูเหมือนจะหมดแค่นี้แล้วก็มีน้ำแข็ง เขาบอกว่าใช้น้ำแข็งยูนิคห้าก้อน ตอนนี้มันเริ่มละลายแล้ว ผมหยิบขึ้นมาทั้งหมดหกก้อน เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มต้นดู ทีนี้เขาก็จะมีบอกนะฮะ บอกว่าเคล็ดลับสุขภาพดีก็คืออย่าลืมให้น้องๆออกกำลังกายกันเป็นประจำ แล้วก็สูตรนี้เนี่ยทำออกมากินได้เป็นสองหน่วยบริโภคก็คือแบ่งกันกินสองคน แล้วก็มีข้อแนะนำก็คืออันนี้เนี่ย ห้ามมาไปใส่น้ำร้อน แล้วก็เขาบอกว่า เอ่อปริมาณที่ชงออกมาตรงนี้เนี่ยมันก็คือเหมาะสำหรับสองคน คือไอ้กระบอกอันนี้เนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบมาสำหรับให้เอาไปชงน้ำร้อน เพราะฉะนั้นก็ ชงด้วยน้ำอุณหภูมิห้องก็แล้วกัน ตอนนี้ผมก็เตรียมน้ำมาเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มต้นจากอันแรกเลยก็คือใส่น้ำลงไปหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ อ่าใส่น้ำลงไปหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรก็คือน้ำมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมเห็นเห็นน้ำไหมฮะอ่าน้ำมันก็จะอยู่ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เขาบอกว่าให้ใส่ไมโล ทรี in วัน ลงไปทั้งหมดสองซองด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นอ่าเราเริ่มต้นใส่ซองแรกคือจริงๆเขาก็จะมีรอยฉีกมาให้เรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่า เราตัดให้มันเรียบร้อยหน่อยดีกว่านะ อ่านี่ครับนี่ก็คือไมโลที่เป็น ทรี in วัน ซองแรกนะครับ ใส่ลงไปเลย อ่าคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ อ่า ใส่ลงไปเรียบร้อยละหนึ่งซองนะครับ อ่านี่ครับก็คือไมโลที่เป็น ทรี in วัน ใส่ลงไปหนึ่งซอง ยังไม่พอครับเขาบอกให้ใส่ลงไปทั้งหมดสองซอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็หยิบอีกหนึ่งซองนะครับ แล้วก็ ใส่ลงไป คือค่อนข้างจะสะดวกนะเขาจะมีรอย อ่าเป็นรอย ประรอยปรุตรงนี้นะครับ ก็คือให้เราสามารถที่จะฉีกได้เลยนะฮะ อ่าอันนี้ก็คือ ซองที่สองมันจะละลายในอุณหภูมิห้องด้วยนะครับ อ่าใส่ลงไปเลย อ่า สองซองนะครับ ตอนนี้มันก็จะพูนๆขึ้นมาละ นี่นะครับ ไมโล ทรี in วัน สองซอง ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝา แล้วเขาก็บอกว่าเขย่าให้มันละลายนะครับ คือไอ้ความพิเศษของไอ้เจ้ากระบอกรถโรงเรียนอันนี้เนี่ยก็คือมันจะ เป็น shaker อ๋อ มันก็มีความแน่นหนาของมันอยู่นะ อ่า แล้วก็เขย่า อ่า เป็น อันนี้ไม่ใช่สาว shake นะครับ อันนี้เป็นหนุ่ม shake นะครับ เหมือนเมื่อก่อนจะมี อ่า กาแฟ shake แบบนั้นนะครับ โอ้ อันนี้ก็คือผมเขย่าอยู่ไม่กี่ทีนะ มันก็ อ่า คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันก็ละลายแล้ว อ่า แต่ว่าเพื่อความชัวร์ก็คือเราเขย่าต่อดีกว่าให้มันละลายให้หมด อ๋อ มันก็ละลายน้ำได้ง่ายดีนะ มันก็จะมีผงๆของมันติดอยู่ อ่า เราเขย่าให้มันทั่วๆก่อนเลยแล้วกันนะครับ อ่า เขาไม่ได้บอกนะว่าจะเขย่า นานแค่ไหนยังไง เขาบอกแค่ว่า เอ่อ ปิดฝาให้แน่นแล้วก็เขย่าให้มันละลายนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำแข็งยูนิค เขาบอกแค่เพียงห้าก้อน แต่ว่าตอนที่ใส่น้ำแข็งยูนิคลงไปเนี่ย เขาบอกเขย่าอยู่หนึ่งนาทีนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้เมื่อกี้เราไม่ได้ดูว่าจะต้องเขย่ากี่นาทีนะ ผมก็เขย่าไปเรื่อยๆ อ่ะ เขย่าให้มันแตกตัวนี่แหละนะฮะ อ๋อ โอเค มันละลายละ อ่ะ โอเค ละลายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ อ๋อ นี่ครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันแทบจะไม่มีผงผง คือเหลืออยู่น้อยละ ตอนนี้ก็คือผมเข้าใจว่ามันน่าจะละลายเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ ขั้นตอนต่อไปเมื่อกี้ผมเพิ่งลงไปล้างแก้วแล้วก็ล้างมือมา อ๋อ อันนี้มันไม่ติดแก้วเลย อ่า โอเค ก็ใส่น้ำแข็งลงไปทั้งหมดห้าก้อนด้วยกันนะครับ อ่า ใส่น้ำแข็งลงไปห้าก้อน พอดีผมหยิบน้ำแข็งมาหกก้อนนะ เพราะฉะนั้นก็ใส่ไปให้หมดเลยแล้วกันนะครับ อ่า อันนี้ก็คือใส่น้ำแข็งลงไป อ่า เกือบหมดละ อ่า โอเค น้ำแข็งทั้งหมด หกก้อนใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝาแล้วก็ทีนี้เขาบอกว่าให้เขย่าอยู่ต่อไปอีกประมาณหนึ่งนาทีนะครับ อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้นใส่ลงไปเรียบร้อยแล้ว ปิดฝาให้แน่น อ่า อ่า ตรงนี้ก็ดีนะ มันก็มี สายคล้องอะไรต่างๆ อ่ะ ทีนี้เขย่า โอ้โห ตอนนี้เขย่าก็จะเสียงดังเลย แต่รู้สึกเลยว่ามันเย็นๆ อ่า เขย่าไปประมาณหนึ่งนาทีนะครับ เขาบอก อืม เขย่าโอ้เมื่อย อ่า เป็นหนุ่มเชคนะครับ หนุ่มเชคแห่งปี อ่า เขย่าไปหนึ่งนาทีเลยครับ เขย่าไปเรื่อยๆ อันนี้คือสองหน่วยบริโภคนะครับ เพียงพอสำหรับสองคน อ่า เสร็จแล้วก็ กินแล้วเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าอย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะครับ อืมกระบอกมันก็จะเย็นๆแล้วก็จะมี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะครับก็คือจะมีความเย็นแล้วก็เหมือนกับจะมีไอไอ ลอยมาติดอยู่แล้วนะตอนนี้นะ เห็นไหมครับเขย่าต่อ อืม โหมันเย็นครับมันเย็นมากเลยคือตัวน้ำแข็งเนี่ยเวลาที่โดน ไมโลแล้วมันก็ เย็นกระบอกกระเบิกอะไรก็เย็นเลยนะครับอันนี้ก็เหมาะสำหรับใส่ได้ หนึ่ง หนึ่งเขาเรียกว่าอะไรล่ะครับก็คือหนึ่งกระบอกเนี่ยกินได้สองคนเห็นไหมครับว่าเป็นไมโลสูตรรถโรงเรียนนะครับอ่ะตอนนี้ก็ผ่านไปน่าจะ หนึ่งนาทีแล้วนะฮะ โอ้ อร่อยหรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้ฟองมา ฟองฟอดเลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาแก้วนี้นะครับรินมันออกมาทีนี้ในแก้วมันมีน้ำจากน้ำแข็งเมื่อสักครู่นี้ อ่ะเทน้ำออกหมดเรียบร้อยละ เราจะเริ่ม เปิด ไมโลที่เราเช็คจน เรียกว่าเช็คจนมันเข้ากันดีแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองชิมรสดูนะฮะ อ่ะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ มันเป็นรสโรงเรียนนะครับตรงตามสูตรเลยโอ้มันก็ดีนะมันก็ไม่มีอะไรที่หยดหยดแบบนั้นนะ เห็นไหมฮะอ่ะทีนี้มา โอ้โห ฟองฟอดเลยครับคุณผู้ชม มาเทออกมาแล้วลองชิมรสดูเลยดีกว่านะครับนี่ก็คือไมโลที่เราเช็คจนเรียบร้อยละ โอ้ โอ้ อ่ะ ได้มาเรียบร้อยหนึ่งแก้ว หนึ่งแก้วจริงๆนี่คือสองหน่วยบริโภคนะเหมาะสำหรับสองคนเพราะฉะนั้นเรามาชิมเลยดีกว่าเริ่มต้นดูจากสีก่อนนี่คือสี จะเห็นว่ามีน้ำแข็งลอยอยู่ อืม อร่อย อืม มีน้ำแข็ง จริงๆถ้าเป็นไปได้เราตักน้ำแข็งออกดีกว่า อืม อร่อย จริงๆผมว่า ใส่น้ำน้อยกว่านี้สักหน่อยหนึ่งน่าจะอร่อยขึ้นกว่านี้นะเพราะว่าเมื่อกี้ผมใส่น้ำแข็งไปตั้ง หกก้อน แต่รสนี้ก็อร่อยแล้วเฮ้ยรสนี้ไม่เหมือนไม่เหมือน รสโรงเรียนเพราะรสโรงเรียนเนี่ยน่าจะข้นกว่านี้แต่ว่าอันนี้ข้นน้อยไปหน่อยอาจจะด้วยน้ำแข็งที่เราใส่อาจจะเยอะไปแต่รสนี้ก็ถือว่าอร่อยแล้วนะรสนี้สำหรับเด็กๆกินเนี่ยถือว่าอร่อยแล้ว อืม อร่อย จริงๆ ถ้าจะให้อร่อยกว่านี้นะ ผมว่าเอาน้ำแข็งออก เพราะตอนนี้น้ำแข็งมันก็ ละลายไปเรื่อยๆนะ โอ้ยแต่อร่อย อร่อย สูตรนี้อร่อย ถ้าให้ผม แนะนำนะ เมื่อกี้คือเราใช้น้ำประมาณครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ ผมว่าลดน้ำลงไปได้อีกสักหน่อยหนึ่งอ่ะ คือลดปริมาณของน้ำลงไปอีกสักหน่อยหนึ่งมันจะเข้มข้นขึ้นกว่านี้นะ มันน่าจะอร่อยกว่านี้อ่า อืม แต่รสนี้ก็อร่อยฮะ แล้วก็ สำหรับคนที่อาจจะชอบเคี้ยวน้ำแข็งนะ ก็จะมีน้ำแข็ง แต่ถ้าสมมติให้ดีกว่านี้เนี่ย ผมแนะนำว่า เอาตัวน้ำแข็งออกจะดีกว่านะฮะ อืม อร่อย เฮ้ยสูตรนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะ ผมผมว่าอาจจะใส่น้ำเยอะไปหน่อยหนึ่งนิดเดียวอาจจะเยอะไปหน่อยเดียว เอ่อไม่หวานมาก ก็คือหวานปกติหวานธรรมดาธรรมดา อืม มีความเข้มข้น มีความหอมช็อกโกแลต แล้วก็ แน่นอนมันออกมันๆตามสไตล์ของไมโลอยู่แล้วแหละนะฮะ อืม ที่สำคัญคือเย็นเจี๊ยบเลยฮะ อร่อยเย็นฉ่ำ หมดเลยฮะ อร่อย อืม อร่อย อร่อย หมดเกลี้ยงเลย เพราะฉะนั้นผมสรุปแบบนี้ดีกว่าฮะว่า จริงๆไมโล ทรี in วัน สองห่อนี่แหละนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้อร่อยกว่านี้เนี่ย ผมแนะนำว่าลดปริมาณของไอ้น้ำที่จะผสมลงไปอีกสักหน่อยหนึ่ง คืออาจจะไม่ต้อง หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร อย่างที่แนะนำ ในในในตัวสูตรที่เขาให้มานะครับ คือสูตรที่เขาให้มาเนี่ยมันก็อร่อยแล้ว แต่ผมรู้สึกว่าถ้าลดปริมาณน้ำลงอีกสักหน่อยหนึ่งมันจะอร่อยเพิ่มขึ้นจากนี้ ก็แล้วแต่มันก็คงจะมีความ เข้มข้นหอมมันมากขึ้น มีความหอมช็อกโกแลตมากขึ้นกว่านี้ แล้วก็น้ำแข็งที่เขาบอกว่าให้ใส่ห้าก้อน จริงๆก็ใส่ไปห้าก้อนเถอะ อันนี้ผมใส่ไปหกก้อน แล้วก็ถ้าจะให้แนะนำอีกนิดนึงเพิ่มเติมก็คือ น้ำแข็ง ถ้าเป็นไปได้ก็คือเอาช้อนตักออก ไม่ต้องเอาน้ำแข็งเนี่ยใส่ลงไปในแก้ว มันก็จะเพิ่มความอร่อยมากขึ้นนะฮะ อ่ะ มาถึงช่วงท้ายของคลิปอีกแล้วละครับ อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่มีคลิปใหม่ๆจากช่องของอาจารย์เกษม คุณผู้ชมก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญ แล้วก็ไม่พลาดคลิปสำคัญสำคัญด้วยนะครับ ในคลิปนี้คงจะต้องลาไปก่อนแล้วละครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ จนกว่าจะได้พบกันใหม่นะครับ คลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม